มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามากินตำซั่วหัวหอยนาจ้า เอ้าคือบ่ลง โอ้ย หือ ลุงคือนานมาแท้ อุ้ย เฮ็ดอิหยังอยู่หั้น เฮ็ดอิหยัง ลุงมากินบ่
กินอยู่กินอยู่โอ้ยหาเนี่ย หามึงเลย ลงเนี่ย โอ้ย
ลุงอะ
เนี่ยเด้อ ตัดออกเนี่ยเด้อ ตัด
ลุง
โอ้ยอย่าอายคนเลยตัดออกเด้อเบียร์เด้อ โอ้สิไปเอาใบตองอ่อนมากินเกียมฮะ
หามือกูเห็น
เอา
ยิ้มบ่ได้อยู่ปีกจมูกสิฉีกเบิดล่ะ
อัน เอา ถุงนี่คือมุนปุยถุงอันนี้ไหม
ถุงหยัง
ไส
มามามา โอ้
<laughs> ลุงล้มคุบหนูบ่
ตัดออกเลยตัดออกอายคนเลย
<laughs>
บ่ตัดเอาเรียวๆเลยเด้อ
เอามา
คลิปนี้โอเค
<coughs> หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันกับตำซั่วหัวหอยนาพี่น้องมาแซ่บๆครับ
มาจ้ะ
เอาเลยลงเลย แกมผักหลายอย่างได้พี่น้องครับนะ
โอ้
โอ้ย ช่วงบนนะมาพี่น้องมา ครับ
เร็วลุง อือหือ
ครับ
หืม หืมมัน
มันเหมือน แซ่บ
หอย อยากกินมันมันบางลุง
ลองดูดิลูก
อืม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจานลองมา
แม่นลุง นี่จะใครจ้ะ อืม หืมสุดยอด
ข้าวหมู โอ้ยแซ่บพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อกินยำแรงกับหลานสาว น้องเบียงกินมันได้ครับปวกปลาแดงเนี่ย
ปากกินอะไรก็สิเห็นดูเนาะ ว่าเป็นเดือน
อยากสวยเนาะ กระดองพี่น้อง ผู้ใดอยากกินกับทักไปเพจน้องกิน น้องแพทเด้อครับพี่น้องเด้อเพจกินกับแพทครับ เดี๋ยวใจ นี่พังเลย บ่กินได้แล้วเนี่ยไม่ให้กิน
กินนะแม่ ทำไงแท้วะ
ไข่มัน
บาด
ครับ แซ่บ โอ้ยเส้น คือเส้นตำหมี่เด้อพี่น้อง คือเก่า ยาวเหนียวพันยันไส้ แล้วเนาะ ตำใส่หัวหอยตำใส่เส้นหงพี่น้อง หงเฮิม ดูน้องจ่ากิน
มันจะจอบป่าด้วยยังเนี่ย
เพิ่งเนาะจะเป็นป่าป่ะ
มันจะ
ไปเฮ็ดเล็บน้ำกันเสริมสวยน้ำกันเนาะ
ป้า
ว่าอยู่มันก็เร็วอหยังว่าอยู่มันป่าอยู่
ไม่รู้ลุง
เปล่ากินไปน้ำเขา รวบรวบรวบใส่รถ
ไม่ได้บอก เอาเลยบอก
กินได้เลยกินไม่ได้ถึงหายแล้วน่ะ ทำหาบ่
ขอโทษค่ะ ลุงบ่ห้ามแบบย่าย่าจังซี้ลุงคือบ่ห้าม
บ่ ให้เจ้าให้มันหลด
อืม
ลุงสิพาน้องเที่ยวไปตลาดมา พาใส่หน่อยใส่ใหญ่ไป
งั้นใส่หน่อยใส่ในอันนี้ใส่เถา
ครับต้นหัวหอมแซ่บแซ่บ
บ่สู้อันนี้ดอก บ่สู้ผักอัน อืม กิน
แขนเด้อ <laughs> พากันฟ้าว
ว่าของหลาน
เอาบ่ มันคือเก่งแท้ มันกินหลายๆ เด้อ
หย่องสิไปเที่ยว สิไปเลาะตลาดกับป้าหย่อง กูอยู่บ้านเด้อ กูพาลูกไปด้วยกัน
หม่ำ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 กึ๊บลอย
เชียร์ลุงกินเลยจ้ะ เชียร์ลุง
กิน หม่ำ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 กึ๊บ
ลอย ประกอบกูได้มันไม่บ้าเนี่ย แขนมาให้จังไหน ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เอาความฮา ความสุขของครอบครัวลุงหลานป้าเนาะพี่น้อง มาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเป็ดเซเว่นน้องตาจาแชนแนลนำเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ลุงไปทายาเด้อ
อย่าลุงตดใส่วะจ้ะ
<laughs>